เอ๋ที่นี่ที่ไหนอะ เมืองเหรอ ไหนลองเอาไปดูดีกว่า เอ๊ะ ห้องนุ่นห้องแนน ชื่อคุณคุณแฮะ ชื่อเรานี่นา เฮ้ยลงไปดูหน่อยดีกว่า ว้าว ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ วันนี้ก็จะมาพาริวมาชมเมืองเราเองนะคะ ของเราเองเดี๋ยวขอ เอาของให้หายไปก่อน นะครับก็ แป๊บนึง นี่นะคะก็จะเป็นห้องที่เราสร้างเองนะ <coughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนุ่นกับห้องแนนนะคะ อุ้ยไฟมาในนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นห้องใครไม่รู้ค่ะ ยังไม่มีเตียงยังไม่ได้ตกแต่งเบลาบาบาบาไปเลยนะคะ อันนี้ก็มีเตียงแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ ห้องเหล็กยังไม่มีใครอยู่ค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องทองยังไม่มีใครอยู่เหมือนกันนะคะ ห้องเพชรเราก่อนเรา ห้องเพชรนุ่นกับแนนอยู่นะคะ แล้วก็ ห้องข้างล่างเนี่ยเราจะเอาเป็น ห้อง enchant ค่ะ แต่ว่าที่ไม่พอก็เลยเอาไปแบบนี้ก่อนเลเวล7นะ <laughs> ก็ในกล่องก็จะในเมืองเรานะคะ ก็จะมีเป็นเงินนะคะ เพชรก็จะเป็น 1,000 บาท เหล็ก เพชร 1,000 เหล็ก 10 บาท ทอง 50 มรกต 500 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีให้หางานทำด้วยนะคะ นี่ค่ะหน้าบ้าน นี่นะอ่านเลย home นู่น home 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 นะคะ นี่ค่ะสร้างเองคนเดียวนะ ก็ เดี๋ยว บ้านของนุ่นบ้านของแนนนะคะ นี่นะ ดูสิสวยมากเหมือน skin เรา นี่นะโอ้ยถอดชุดก่อนสินี่นะคะ มันไม่เหมือนกับตรงอื่นเนาะก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ค่ะ สวยมาก ถ้าเกิดว่าเราเดินไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรมนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของนุ่นแนนนะคะ โรงแรมของแนน ก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะมีโรงแรมเราด้วยนะคะ แต่ว่า โรงแรมเราเดี๋ยวเราก็จะสร้าง อันนี้โรงแรมนุ่นนะคะ ของนุ่นเลย ก็ ของนุ่นห้องละ ของนุ่นเหรอคะ ห้องละกี่บาทนะจำไม่ได้เดี๋ยวห้องละ ให้ใส่เงินห้องละ 1,500 บาทนะคะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็บอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไอ้นี่นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบห้องห้องนะคะ ห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง6ห้อง7ห้อง8ห้อง9นะคะ มีถึง9ห้องนะเดี๋ยวเราจะพาไปชมก่อนนะคะ ห้องที่1อันนี้คือเขาผสมพันธุ์กันเองนะคะ เราไม่ได้เสกอะไร เสกแค่2ตัวนะคะ แล้วเขาก็ไปผสมพันธุ์กันเองนะคะ ก็จะเขียนตรงนี้ว่า เพชร 1,000 มรกต500 ทอง50 เหล็ก10 บาทนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะทุบออกนะคะ ตรงนี้ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะห้องที่หนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็โอเคอยู่นะก็ไม่แคบไปก็ไม่อะไรนะสร้างเองนะ อันนี้เขาเป็นห้องที่สองนะ ว้าว ก็เป็นเหมือนกันนะคะนี่นะ โอ้ ห้องที่สองสีชมพูห้องที่สาม ไม่ค่อยมีอะไรนะคะก็ไม่มีอะไรยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะ ก็ ห้องที่สี่ห้องที่ห้าห้องที่หกนะคะ ห้องที่เจ็ดอันนี้คือบันไดที่ขึ้นนะคะมีบันไดให้ขึ้นด้วยแต่ว่าทางมันจะแคบหน่อยนะคะเพราะว่าสร้างห้องที่เจ็ดไปนี่นะคะข้างบนยังไม่ได้สร้างเลยนะหูพื้นที่เยอะมาก โอเค แล้วถ้าเกิดเราเดินไปตรงนี้ล่ะคะ เราเดินมาตรงนี้ปุ๊บมันจะมีทางให้เดินของมันด้วยนะคะต่อไปเราจะไปดูร้านขายหนังสือหรือร้านขายเสื้อก่อนดี ร้านขายหนังสือก่อนละกัน <coughs> ขออภัยค่ะ นี่นะทำทางซะสวยเลย นี่นะคะร้านขายหนังสือไม่ระบุนะคะว่าเป็นของใคร นี่นะคะก็มี NPC 2 ตัวนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ดู มี ถ้าเกิดมีหนังสือก็จะมีเป็นหนัง การ์ตูนผี การ์ตูน Five Nights at Freddy's แล้วก็การ์ตูนโดเรมอนนะคะมีภาค1 2เล่มที่3เล่มที่4เล่ม5เล่มที่6เขียนไปนี่นะคะ โอเค การ์ตูน Five Nights at Freddy's ก็เหมือนกันนะคะ การ์ตูนผีก็เช่นกันนะคะก็ขอเปิดแค่นี้นะ ก็เอาออกกันเถอะ อุ้ย NPC ออกไม่ แก ฆ่ามันซะเลยนะคะ ใช้มือนะ อย่าเข้าไปเข้าบ้านฉันนะเว้ยฉันจะตีแก นี่ เนี่ยแล้วก็ฆ่ามันที่เรียบร้อย ต่อไปก็จะไปดูร้านขายเสื้อกันนะคะ นี่นะคะร้านขายเสื้อร้านเสื้อผ้า สร้างโดยนุ่น <laughs> เป็นชื่อแล้วนะคะ ยังไม่ได้เขียนป้ายชื่อนะคะว่าขายอะไรอันนี้ก็เขาก็ขยายพันธุ์กันเองนะคะก็ยังไม่ได้เขียนราคานะคะว่าเท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะบินเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะอันนี้ก็สำหรับเป็นชุดหนังที่ย้อมสีนะคะมีเยอะเลยนี่แล้วก็มีน้ำให้ด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องชุด เพชรชุดทองนะคะ ชุดโซ่แล้วก็ชุดหนังแล้วก็ ชุดเหล็กค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ กว่าจะทำได้โคตรยากนะคะ ถ้าเกิดใครจะเอาเป็นชุดหนังเนี่ย ก็จะเอาไปจุ่มสีตรงนี้นะคะ ทำไมเราต้องดัดเสียงเนี่ย ก็ อีนี่ ตอนนั้นเราตีมันไปทีหนึ่งแล้ว มันยังไม่นี่ โอเคออกไปแล้ว ก็จะมีสีดำ สีแดง สีเขียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยสีเขียวนะ สีเขียวไอ้นี่กระบองเพชร แล้วก็สีน้ำตาล สีม่วง สีออกฟ้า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 แบบมินมินนะคะ ก็จะเป็นสีเทา เอ้ย อันนี้สีเทาดิ อันนี้สีของอะไรไม่รู้อะ สีชมพู สีส้ม สีม่วงออกชมพู แล้วก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีอะไรนะ สี เอ้ย อันนี้สีอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้ สีฟ้า สีเหลือง สีเขียวออกอ่อนๆนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ ก็สามารถจุ่มได้นะคะ ก็นี่นะคะสำหรับเมืองเรานะ ถ้าเกิดเดี๋ยวเราจะบอกว่าพัฒนายังไงนะ ก็สร้างวันนี้นะคะ ก็จะมีทางเดินไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะสร้างให้มีเพื่อนบ้านด้วยอะไรแบบนี้เนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น โรงแรมเรา เอ้ยไม่ใช่ดิ สระว่ายน้ำ ร้านอาหาร แล้วก็ จะเป็นแยกมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่แยกนะคะ ก็จะเป็น สัตวแพทย์ แล้วก็อันนี้ร้านขายสัตว์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ร้านขาย ร้านไอ้นี่นะคะ ร้านโรงพยาบาล <laughs> ทำไมต้องคิดงานด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ขายดอกไม้ให้สาวอะไรแบบนี้นะคะ ก็ โอเคค่ะ เมืองก็จะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขยายออกไปอีกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ คลิปอาจจะ ไอ้นั่นหน่อยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ